ค่ะ วันนี้เราจะมาทำโมบาย จากปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ทำจากใบตาลนะคะ ใบตาลทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกก้านตาล นี่ทำไว้เส้นหนึ่งแล้วนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ มีขาวเม็ดมะยม อันนี้จะเป็นสีทอง เม็ดมะยม ขาว ดอกรัก
นั่น
แล้วก็ลูกกระดิ่ง ลูกกระดิ่ง แล้วก็หมวก
มาเชือกมาเชือกมาเชือกมามาเชือกมา
ทำจาก ใบตาล นี่นะคะ คุณย่าก็จะร้อยลูกปัด ใส่กระดิ่งก่อน แล้วก็ สีเงินลูกกลมใส่แล้วก็สีทอง แล้วก็จะเอาปลาตะเพียน ห้าตัวนะคะ แถวละห้าตัว หมวกหนึ่งจะ ใช้สี่เส้น
ไม่ดูทูเธออันนี้
จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกเส้นจะทำเหมือนกันหมด ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่ เราทำไว้แล้ว เส้นหนึ่ง ก็จะเหลืออีกสามเส้น นี่นะคะที่ทำเสร็จแล้ว ลูกกระดิ่งก็จะไม่ใหญ่มาก เขาก็จะเสียงดังพอประมาณ ปลานี่คือปลาตะเพียนจากใบตาลนะคะ หมวกก็หมวกก้านตาล ก็จะประมาณนี้ มีหมวกหนึ่ง มีห้าตัว ว่างๆทำไว้ดูไว้ไปถวายตามวัดได้นะคะ สวยค่ะ เพราะเขาจะงามนานหลายปีเลยถ้าใบตาล ยิ่งหมวกก้านตาล ว่างๆทำไว้ค่ะ เผื่อไปไว้ทำบุญ หรือใครใครสนใจจะทำก็ทักมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีบอกวิธีสานปลาทำหมวกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ คุณย่าเลี้ยงหลานภูเขาตอดตอดค่ะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ จะส่งให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ